ถ้าเขามาแลกเปลี่ยนธนาคารเอ่ยมาดู rate ของริชซูเปอร์ริชเองเนี่ยนะครับผม 910,000 กีบแต่ตอนนี้เนี่ยยูทูบเบอร์ต่างๆเนี่ยที่เขาไปทำคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ชาวลาวอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาไปทำคอนเทนต์เขาก็เอาเงินไทยเนี่ย 1,000 บาทเนี่ยนะไปแลกตามร้านรับแลกต่างๆไม่ว่าจะเป็นร้านค้าอะไรรับแลกได้หมดนี่มันหมายความว่าไงครับหมายความว่าปัญหาเงินที่มันไม่เข้าสู่ระบบบริการรับแลกเนี่ยนะครับมันมีอยู่เกลื่อนนะฮะใน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10G Channel นะครับผมจากสถานการณ์ที่ทางด้านลาวเนี่ยนะครับผมมีการพูดถึงในเรื่องของการแบนเงินไทยการกำหนดค่าเรทเงินของตัวเองนะครับผมเมื่อเปรียบเทียบกับทางด้านค่าเงินไทยนะฮะที่เห็นอยู่ข้างๆผมเนี่ยนะครับผมที่มีเรื่องเกี่ยวกับว่า100 บาท 25,000 หรือว่า 1,000 บาทเท่ากับ 300,000 กีบหรือว่าอัตราส่วน1ต่อ1ยูทูบเบอร์บางคนเนี่ยนะครับผมที่เป็นยูทูบเบอร์ของฝั่งลาวเองก็บางคนก็รู้สึกจะชื่นชมไปทางด้านรัฐบาลของเขาเองนะครับผมที่มีการกำหนดในเรื่องเรทราคาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเขาจะมองว่าเฮ้ยถ้ามีการกำหนดเรทราคานี้ก็จะทำให้เงินลาวนี่มีมูลค่าที่มากขึ้นแต่หารู้ไว้ว่าจะกระทบต่อเศรษฐกิจยังไงล่ะครับวันนี้นะครับผมทางด้านซูเปอร์ริชนะครับผมซูเปอร์ริชเป็นบริษัทรับแลกเงินนะครับรับแลกเงินระดับโลกเลยนะครับผมมีการประกาศเรทของเงินลาวที่มหาโหดเลยโหดยังไงครับผมเห็นข้างหลังผมไหมครับผม 910,000 กีบเท่ากับ 1,000 บาทประมาณ 1,000 กับอีก 1 บาทเพราะ 910,000 กีบเท่ากับ 1,000 กับอีก 1 บาทคุณคิดดูสิครับผมแล้วทีนี้เนี่ยถ้าเรามีเงินลาวเนี่ยนะฮะหรือว่าใครมีเงินลาวแล้วต้องการที่จะแลกเปลี่ยนซูเปอร์ริชเนี่ยนะครับผมเป็นบริษัทแลกเปลี่ยนเงินชั้นนำระดับโลกอยู่แล้วนะครับใครที่มีเงินยูโรเงินดอลลาร์นะครับบินมาที่ไทยนะฮะแล้วต้องแลกเปลี่ยนเงินเนี่ยส่วนมากเขาก็ใช้บริการซูเปอร์ริชกันนะฮะเพราะว่าจะได้ rate ที่ดีแต่ทีนี้เนี่ยถ้าคุณถือเงินลาวมานะครับผมแล้วมาที่ประเทศไทยนะคุณต้องถือ 910,000 กีบคุณถึงจะได้เงินบาท 1,000 บาทโอ้โหนี่มันคืออะไรครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในความน่าเชื่อถือนะฮะการกำหนดราคาข่าวลืออะไรต่างๆมันเป็นการลดความน่าเชื่อถือหรือไม่สิ่งนี้นี่ต้องรีบแก้ไขนะครับผมไม่งั้นเนี่ยคนลาวที่ถือเงินอยู่แล้วต้องการที่จะแลกเปลี่ยนเป็นเงินไทยจะทำไงครับถ้าเขามาแลกเปลี่ยนธนาคารเอ่ยมาดู rate ของริชซูเปอร์ริชเองเนี่ยนะครับผม 910,000 กีบแต่ตอนนี้เนี่ยยูทูบเบอร์ต่างๆเนี่ยที่เขาไปทำคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ชาวลาวอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาไปทำคอนเทนต์เขาก็เอาเงินไทยเนี่ย 1,000 บาทเนี่ยนะไปแลกตามร้านรับแลกต่างๆไม่ว่าจะเป็นร้านค้าอะไรรับแลกได้หมดนี่มันหมายความว่าไงครับหมายความว่าปัญหาเงินที่มันไม่เข้าสู่ระบบบริการรับแลกเนี่ยนะครับมันมีอยู่เกลื่อนนะฮะไหนจะปรับ rate ลด rate ไหนจะเหมือนกันไม่เหมือนกันอะไรต่างๆนานาแต่ถ้าเรามาประเทศไทยครับการแลกเงินแบบนี้เราต้องไปไหนครับ1ธนาคาร2สถาบันการเงินที่มีความน่าเชื่อถือ ที่ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วทีนี้ถ้าร้านค้าเขาปรับลดเรทอย่างนี้ ถามว่าผิดกฎหมายไหม ผมไม่รู้นะ ผมไม่ได้อยู่ประเทศลาว แต่ผมคิดว่ามันน่าจะผิดนะ ในการปรับลดเรทหรือว่าปรับเรทของตัวเองในร้านค้าอย่างข้างๆ เห็นไหมครับ บางร้านบอกว่า 100 ให้ 20,000 เอ้ย 250,000 25,000 อย่างเงี้ย หรือว่า 1,000 เนี่ยให้ 300,000 อย่างเงี้ยนะครับผม คุณคิดว่าแบบนี้เนี่ยมันผิดกฎหมายไหม แล้วทีนี้เนี่ยดูเรทซุปเปอร์ริชนะ ถ้าเราอยากได้เงินลาวล่ะนะฮะ เรามี 1,000 บาท เราจะได้กี่กีบใช่ไหม มาดู จะทำให้ดูนะฮะ 1,000 นะฮะ 1,000 คุณจะได้เพียง 555,555 กีบ ถ้าเราเอาเงิน 1,000 เนี่ยนะ แต่ถ้าเราจะไปซื้อเนี่ยนะถ้าเรามีเงินลาวนะฮะ เงินกีบเนี่ยนะฮะ เราต้องมีเท่าไหร่ครับ เราต้องมี 910,000 กีบ เราถึงจะได้ 1,000 บาท เป็นไงครับ นี่คือความน่าเชื่อถือนะครับผม ของเรทเงิน เนี่ย มีเงินลาวคุณต้องมีเยอะคุณถึงจะได้ 1,000 แต่ถ้าคุณมี 1,000 คุณได้เงินลาวเพียงแค่ 500,000 กีบ 550,000 กีบ เพียงแค่นั้นเองนะฮะ หมายความว่าไงครับ ถ้าคุณอยากได้เงินไทย ถ้าคุณอยากมาซื้อของไทย เวลาเราจะมาซื้อของไทย พ่อค้าแม่ค้าที่มาจากลาวเนี่ย เขาต้องมาซื้อของจากไทย เพราะว่าการนำเข้าสินค้าของทางด้านประเทศลาวเนี่ย เท่าไหร่ครับ 80-90% เป็นสินค้าไทยที่นำเข้าไป ของกินของใช้อะไรต่างๆ เพราะว่าเขามองว่าเป็นของที่มีคุณภาพ คุณดูอย่างข้างหลังผมสิครับ มียูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับผม เขาไปสำรวจตลาดล่าสุดเลยนะครับผม อย่างอายิโนโมโตะนะครับ ผงชูรสบ้านเราเนี่ยแหละครับ ของเมืองไทยเนาะ ของเมืองไทย ผงชูรสเนี่ย 70,000 กีบ ตีกลมๆเลยก็ประมาณ 100 บาท ประมาณ 100 บาทใช่ไหมฮะ แล้วมีอะไรอีก มีอย่างซอสหอยนางรมนะฮะ 34,000 กีบ 34,000 กีบมันประมาณกี่บาท ครึ่งหนึ่งของร้อยประมาณ 40-50 บาทนะฮะ ประมาณ 40-50 บาท ประมาณนี้ ซึ่งเป็นราคาที่ในส่วนตัวผมนะ ผมมองว่ามันเป็นของนำเข้าอ่ะ เป็นของนำเข้า การที่เขาจะไปอัปเกรดราคาอะไรต่างๆนานาเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติ แต่สิ่งที่มันจะมีผลกระทบคืออะไรรู้ไหม สมมติว่าเขาเป็นร้านที่ต้องมารับสินค้าที่ไทย และทีนี้เนี่ยมีการกำหนดเรทราคาเป็นของตัวเองเนี่ยนะครับผม การที่เขามีเงินกีบ ถ้าคนไปซื้อเนี่ยคนไปซื้อเงินกีบใช่ไหม อย่าง 70,000 เท่ากับ 100 ใช่ไหม เท่ากับ 100 บาท แล้วทีนี้เนี่ยเวลาเขามีเงิน 70,000 กีบ แล้วเขาต้องมาซื้อของอยู่ที่บ้านเรา เขาจะใช้เงินกีบซื้อไม่ได้ เขาก็ต้องไปแลกเงินเป็นเงินไทย แล้วทีนี้เนี่ยคุณไปดูเรทซุปเปอร์ริชที่ผมให้ดูเมื่อกี้ คุณคิดว่าไงครับ เขาจะใช้ 70,000 มาซื้อคืนไม่ได้แล้ว เพราะว่าอะไรครับ เขาต้องใช้เท่าไหร่ครับ 90,000 91,000 นะครับ ค่อยเข้า 91,000 กีบ ค่อยเท่ากับ 100 บาท ถ้าเทียบกับเรทซุปเปอร์ริชเมื่อกี้ นี่คือความเสถียรภาพความน่าเชื่อถือลดลงแล้ว เนี่ยพอข่าวลือออกมาอย่างนี้แล้วมีผลกระทบไหมครับ ประกาศราคาประกาศเรทค่าเงินของกีบเนี่ยครับมหาโหดขนาดนี้แล้วคนประเทศลาวเนี่ยเขาได้รับผลกระทบไหม ถ้าเขาใช้จ่าย เฉพาะในประเทศเขาใช้ของเขาเนี่ยมันไม่เป็นไรแต่สำหรับบางคนที่เขาต้องประกอบร้านอาหารอะไรต่างๆคนที่ทำธุรกิจต่างๆหรือว่าคนไทยที่ไปทำธุรกิจคนต่างชาติที่ไปทำธุรกิจหรือว่าคนลาวนะครับที่เขาทำธุรกิจระหว่างประเทศที่เขาต้องนำสินค้าไทยเข้ามาได้รับผลกระทบแน่นอนประเทศไทยกับประเทศลาวเนี่ยครับก็เหมือนบ้านพี่เมืองน้องกันนะครับผมพึ่งพาอาศัยกันคนไทยเนี่ยไปเที่ยวลาวเยอะคนลาวเนี่ยเงินที่มีเงินต่างชาติเยอะที่สุดก็คือเงินไทยนี่แหละเขาต้องการเงินไทยตอนนี้เนี่ยคนเน้นถือเงินไทยนะฮะเป็นร้านรับแลกเงินเกือบทุกที่เลยนะฮะแล้วถามว่าพอมีร้านแลกเงินเขาเอาเงินเข้าระบบไหมระบบของประเทศเนี่ยไม่ได้เอาเข้าเพราะอะไรครับเปิดอยู่ทั่วไปใครก็ไปรับแลกเงินใครมีเงินลาวก็เอามาแลกเงินไทยแล้วเขาก็ถือเงินไทยกันเงินไทยเงินบาทก็ไม่ได้เข้าระบบของเขาคนไทยเนี่ยไปเที่ยวลาวเยอะนะเพราะว่า ภาษาไทยคนลาวก็ฟังรู้เรื่องนะฮะ คนไทยก็ฟังภาษาลาวรู้เรื่องนะฮะเราสามารถสื่อสารกันได้คนไทยเนี่ยไปเที่ยวเนี่ยขับรถไปก็ขับรถไปได้นะฮะไปดูวัฒนธรรมไปเที่ยวอะไรต่างๆนะฮะไปกินไปช็อปไปใช้กันนะฮะและทีนี้เนี่ยถ้าทางด้านรัฐบาลเนี่ยสามารถที่จะสร้างความน่าเชื่อถือและสามารถที่จะจำกัดหรือทำบางสิ่งบางอย่างให้มันถูกต้อง มากกว่าที่จะไปรณรงค์ให้คนใช้เงินกีบนี่มันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะฮะมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วเราเข้าประเทศเขาเราก็ต้องใช้เงินกีบนะฮะเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันฉุกเฉินบ้างมีบ้างก็อาจจะมีบ้างนะครับก็เหมือนบ้านเรารับดอลลาร์สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆรับเงินดอลลาร์มันก็มีนะครับผมก็เราเอาไปแลกแล้วก็เป็นเงินไทยไปนะฮะเพียงแต่ว่าการที่เราจะกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยวิธีการหนึ่งเลยนะฮะทำให้เกิดความน่าเชื่อถือทำให้เกิดเสถียรภาพทางการเงินนะฮะให้นักท่องเที่ยวเข้ามาจับจ่ายใช้สอยกันและที่สำคัญร้านรับแลกเงินต้องเป็นสถาบันการเงินที่ถูกต้องตามกฎหมายเงินจะได้เข้าระบบสู่ประเทศได้หมุนเวียนนะฮะมีเงินตราต่างประเทศอยู่ในระบบของประเทศลาวมากกว่าที่ว่าเอ้ยไปแลกที่ไหนก็ได้แลกชาวบ้านแลกที่นั่นที่นี่มีร้านรับแลกอยู่ทุกที่เลยแต่ไม่รู้ว่าถูกต้องหรือเปล่าเงินเข้าระบบของประเทศหรือไม่นะฮะนี่นะครับผมก็เห็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะฮะที่เขาเนี่ยไปแลกเงินนะเห็นไหมเขาก็ไปแลกที่ไหนก็ได้นะนี่มี 1,000 อยากจะแลกได้ไหม 720,000 กีบแลกได้นะครับกับร้านกับข้าวทั่วไปเขาก็รับแลกหมดนะฮะ สามารถเอา 1,000 บาทไปแลกเอา 720,000 กีบได้ แต่ทีนี้เนี่ยเขาก็ไม่แลกเขาก็ไปแลกอยู่ร้านอะไรเนี่ยเหมือนจะเป็นร้านทองเอาไปแลกร้านทองแลกได้ไหมแลกได้นะครับผมก็ได้730,000 กีบอย่างเงี้ยเรทมันก็ขึ้นขึ้นลงลงนิดๆหน่อยๆแต่ถามว่าถ้ามันถูกต้องตามกฎหมายเงินมันก็จะเข้าระบบใช่ไหมฮะแต่ถ้ามันเป็นสถาบันที่ไม่ใช่เด็บางจุดบางที่ก็รับแลกกันหมดอย่างเงี้ยเงินก็ไม่ได้เข้าประเทศนะครับผมคนก็จะถือเงินต่างประเทศแต่ถือในตัวเองไม่ได้เข้าระบบเพราะอะไรล่ะครับคุณลองคิดดูสิครับถ้ามีเงินไทยเนี่ยฮะกับมีเงินลาวแล้วถืออยู่อย่างเงี้ยฮะอีกสักหน่อยขึ้นเป็น 800,000 อีกสักหน่อยขึ้นเป็น 900,000 อย่างเงี้ยมีเงินไทยนะมีเงินไทยนะกับถือเงินลาวที่มันจะมีแต่ราคาที่มันจะลดลงถึงแม้ว่าเราจะมีเยอะก็ช่างแต่ราคามันจะค่อยๆลดลงเมื่อเทียบกับเงินตราต่างประเทศนะฮะคนก็เลยนิยมถือเงินไทยสิ่งที่รัฐบาลจะทำได้ก็คือ กระตุ้นเศรษฐกิจของตัวเองนะฮะกระตุ้นเศรษฐกิจของตัวเองให้เกิดความน่าเชื่อถือให้เกิดการลงทุนนะครับผมให้เกิดการท่องเที่ยวให้เกิดการซื้อการขายนะครับการรณรงค์การใช้เงินกีบหรือ save ลาวกีบ save กีบลาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเป็นเรื่องที่ดีนะฮะการเข้าประเทศลาวแล้วใช้เงินลาวนะครับแต่การที่ร้านค้าต่างๆนี่จะมากำหนด rate เองอ่ะ100เท่ากับ 25,000 1,000 เท่ากับ 250,000 หรือ 300,000 อย่างเงี้ยอันนี้เนี่ยผมว่าไม่ถูกต้องมันยิ่งจะเป็นการที่ทำให้คนที่เขาไปท่องเที่ยวเขามีโทรศัพท์เขามีอินเทอร์เน็ตเขาเช็คได้เขาเช็คจาก SuperRich อย่างเงี้ยเมื่อกี้เปิดให้ดูเขาเช็คจาก SuperRich เขาเห็นอ้าวนี่เราต้องมาเสียเปรียบเหรอเนี่ย rate เงินนี่มันอยู่ราคาเนี่ย700,000อย่างเงี้ยนะครับผมแต่พอมาซื้อกับข้าวซื้อกับปลาอย่างเงี้ยเขาต้องมาเสียเขาต้องมาใช้ rate ที่อยู่ที่ 1,000 เท่ากับ 300,000 แบบนี้ถามว่าเฮ้ยถ้าทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นการขุดหลุมฝังตัวเองหรือไม่ครับคุณดูสิครับอยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะฮะอ่ะอย่างอันนี้เนี่ยนะครับเขาก็รับเป็นเงินกีบนะแต่ถามว่าเขารับเงินบาทไหมรับเงินบาทเขาก็รับเงินกีบเขาก็รับแม่ค้าทั่วไปเขารับกันหมดนะฮะถามว่ารับแล้วนี่มันเป็นเรื่องเสียหายอะไรไหมไม่เป็นเรื่องเสียหายเพียงแต่ว่ามันต้องอยู่ใน rate ราคาหรือ range ราคาตามอัตราการแลกเปลี่ยนแล้วถ้ารัฐบาลของเขาเนี่ยสามารถพัฒนาเศรษฐกิจของเขาได้ดีเรื่อยๆนะครับผมเงินเขาก็จะแข็งค่าขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะคนที่มีเงินไทยคนที่มีเงินบาทเขาก็ต้องไปแลกเอาเงินกีบมาไม่งั้นเนี่ยอัตราแลกเปลี่ยนมันจะแข็งค่าขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่ว่ามันจะอ่อนไปเรื่อยๆถ้าอ่อนไปเรื่อยๆเขาไม่เอาเงินต่างชาติออกมาแลกเปลี่ยนกันหรอกครับเขาก็จะเก็บไว้อย่างนั้นเหมือนเรามีเงินดอลลาร์มีเงินยูโรอย่างเงี้ยถ้าเงินดอลลาร์เงินยูโรเราเก็บไว้อย่างเงี้ยวันใดวันหนึ่งเงินไทยแข็งค่าเงินไทยแข็งค่าคนก็คงจะไปแลกไหมก็คงจะไม่ไปแต่ถ้าเมื่อไหร่เงินไทยอ่อนค่าขึ้นมานิดนึงก็รีบไปแลกเงินมันมีการสวิงขึ้นลงเป็นธรรมดานะครับผมอัตราค่าเงินอัตราการแลกเปลี่ยนใช่ไหมล่ะฮะแต่ไม่ใช่ว่าเดือนก่อนนี่600,000เดือนนี้700,000หมายความว่าไงเศรษฐกิจถดถอยเราไม่ได้พัฒนาในเรื่องนี้แต่จะมาใช้วิธีการก็คือรณรงค์ให้กำหนดค่าเงินกันเองรณรงค์ให้ทุกร้านค้านี่กำหนดค่าเงินกันเอง1,000 เท่ากับ 250,000 1,000 ก็เท่ากับ 300,000 แบบนี้ผมว่าไม่ถูกต้องนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในร้านค้าทั่วไปหรือว่าเป็นตลาดนัดหรือว่าเป็นตลาดสดทั่วไปของประเทศลาวเท่าที่ผมดูนะฮะในยูทูบเบอร์ที่อยู่ฝั่งลาวเนี่ยเขาทำกันเนี่ยก็คือเขาก็ยังรับเงินบาทอยู่ดีนะฮะอัตราการแลกเปลี่ยนก็อยู่ในอัตรา rate อยู่ดีนะครับ rate เท่ากันอยู่ดีเพียงแต่ว่ามันก็มีบางส่วนเท่านั้นแหละนะครับที่เขาเนี่ยยังไม่ยอมรับที่เขาเนี่ยพยายามกำหนด rate เพื่อที่จะเอาเงินบาทนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยถ้ากำหนด rate แบบนี้กระทบเยอะไม่ว่าจะเป็นแรงงานไม่ว่าจะเป็นคนที่มาทำงานที่ไทยอย่าลืมนะแรงงานประเทศลาวที่มาอยู่ที่ไทยนี่เยอะแล้วถ้าเขาได้เงินไปเนี่ยแล้ว rate อยู่ลักษณะแบบนั้นน่ะคือถ้า 1,000 เท่ากับ 300,000 คุณคิดว่าเขาจะส่งเงินกลับบ้านไหมครับไม่ส่งอย่างแน่นอนนะฮะ แล้วถ้าจะ มีบางคอมเมนต์มีบางคนบอกว่าก็ให้คนลาวที่อยู่ไทยเนี่ยรับเงินลาวสิฮะรับเงินเป็นสกุลเงินลาวและถ้าคุณจะต้องเอาเรทตามที่รัฐบาลของประเทศลาวกำหนดนะครับคุณคิดว่าแรงงานอยู่ที่ไทยที่เป็นคนลาวเนี่ยเขาจะรับได้ไหมครับก็คงจะรับไม่ได้เขาก็คงจะบอกว่าขอเป็นเงินไทยดีกว่าใช่หรือไม่นะฮะคุณดูอย่างซุปเปอร์ริชตอนนี้เนี่ยเล้งกันระหว่างอัตราแลกเปลี่ยนห่างกันเกือบ 400,000 อย่างเช่นถ้าคุณมีเงินลาวจะมาแลก 1,000 บาทไทยคุณต้องกำเงินมา 900,000 910,000 นะฮะแต่ทีนี้เนี่ยพอคุณมีเงินพันคุณจะไปแลกเป็นเงินลาวคุณจะได้อยู่เท่าไหร่ครับ 500,000 550,000 นะเห็นไหมใช่ไหมครับมันมีเล้งต่างกันแปลว่าอะไรครับความน่าเชื่อถือการสวิงของค่าเงิน อัตราการแลกเปลี่ยนที่มันไม่มีความน่าเชื่อถือไงครับมีการประกาศมีข่าวลืออะไรต่างๆนานามันทำให้สถาบันการเงินในการแลกเปลี่ยนเนี่ยเขาไม่ไว้ใจเขาก็เลยมีการกำหนดเล้งราคาที่มันต่างกันมากมาดูความคิดเห็นแรกนะครับเขาว่ายังไงนะครับเขาบอกว่ามาตรการที่ลาวนี่ทำกันตอนนี้เข้าทางพ่อค้าแม่ค้าลาวสุดๆไม่นำเข้าลดการนำเข้าสินค้ามีน้อยก็ราคาแพงแถมพ่อค้าแม่ค้าลาวนี่กำหนดเรทอัตราแลกเปลี่ยนได้ตามใจรัฐบาลเพิกเฉยตำรวจไม่จับถ้าเป็นประเทศอื่นนี่มันผิดกฎหมายแม่ค้าพ่อค้าลาวนี่รวยสองเด้งไม่รวยผมบอกเลยไม่รวยนะฮะมันจะไม่มีใครเอาเงินไทยไปซื้อแน่นอนทีนี้มันจะมีแต่คนเอาเงินลาวไปซื้อแต่ทีนี้เอาเงินลาวไปซื้อคุณดูเรทอัตราเงินลาวสิครับทีนี้สูงปริปีขนาดนั้นนะฮะแล้วใครจะไปซื้อของไทยมาขายล่ะครับอัตรานำเข้าสินค้าไม่มีแล้วปริมาณนำเข้าสินค้านี่เบอร์หนึ่งก็คือประเทศไทยแล้วทีนี้เนี่ยคุณจะเอาไปเอาของไทยมาได้ยังไงไทยจะกล้าลงทุนเหรอครับใช่หรือไม่เพราะว่าไงเพราะว่าอัตราแลกเปลี่ยนที่รัฐบาลกำหนดเมื่อเทียบกับมูลค่าที่เขาจะต้องได้เขาจะเอาไปแลกเงินเป็นเงินไทยได้ยังไง 910,000 เยนได้เท่ากับ 1,000 แต่คุณไปซื้อของอยู่โน่นคุณซื้อในเรทราคาที่เป็นตลาดโลกแต่ทีนี้เนี่ยพอคุณเข้ามาแล้วมันเป็นเรทราคาที่ประเทศกำหนดแล้วคุณคิดว่าแบบนี้คนที่เป็นนักลงทุนเขาจะอยู่ได้ไงครับต่อมาบอกว่าอยู่ไทยก็ไม่ได้แตกต่างกันตอนนี้ปลาร้าก็15 บาท20 บาทจริงๆราคาสินค้าเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นเรทราคาเดิมอยู่นะอัตราสินค้านำเข้าเนี่ยมันก็มีการราคาสูงขึ้นอ่ะเป็นเรื่องปกติแหละเหมือนประเทศไทยอ่ะถ้าประเทศไทยนำเข้าจากต่างประเทศอ่ะมันก็ต้องถูกกว่าประเทศที่เราเขาผลิตใช่ไหมล่ะอย่างเช่นนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นอย่างเงี้ยญี่ปุ่นขาย100เราอาจจะมาขาย120 130 140ก็ต้องผ่านชิปปิ้งค่าเดินทางอะไรต่างๆนะฮะเหมือนกันครับอย่างไทยนี่ก็ต้องมีค่าขนส่งนะฮะค่าขนส่งค่าระวางสินค้าอะไรต่างๆมันก็ต้องมีการปรับเรทราคาขึ้นนิดนึงเป็นเรื่องธรรมดาครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าที่จริงเนี่ยถ้าให้เปรียบเทียบราคาต้องบอกขนาดของสินค้าและปริมาณของสินค้าด้วย นะครับก็จริงๆก็อย่างเมื่อกี้นะมีผงชูรสใช่ไหมครับอายิโนโมโตะนี่เท่าไหร่นะ 70,000 ใช่ไหมเท่ากับประมาณ100 บาทนะฮะอยู่ไทยก็ประมาณ100 บาทเช่นกันนะฮะก็ไม่ได้แพงกันไม่ได้ต่างกันอะไรมากนะฮะเพียงแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับถ้ามีการปรับเรทราคาแล้วซุปเปอร์ริชนี่มีการตื่นตัวในเรื่องของการปรับเรทราคาของเงินกีบเนี่ยนะฮะ คุณต้องมี 910,000 นะฮะคุณถึงจะได้ 1,000 บาทนะฮะถ้าดูจากซุปเปอร์ริชเมื่อกี้ แบบนี้นี่จะกระทบต่อประเทศลาวหรือประเทศไทย ผมเชื่อว่าประเทศไทยไม่กระทบนะครับ ผมคิดว่าประเทศที่จะกระทบก็คือประเทศลาวมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการท่องเที่ยวเองนะฮะ ถ้าเราทำตามกลไกตลาดโลก ภาวะเศรษฐกิจของประเทศตัวเองนะฮะ มันก็จะทำให้ทุกๆ อย่างมันเสถียรภาพ ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนหรือผู้ที่ไปทำธุรกิจอะไรต่างๆ ที่อยู่ในประเทศลาว แม้กระทั่งการลงทุนในประเทศลาว การนำเข้าสินค้าต่างๆ มันก็จะอยู่ในต้นทุนหรือกำไรหรือตามอัตราค่าเงินของประเทศนั้นๆ นะครับผม ที่มีการแลกเปลี่ยนกันนะครับ เหมือนไทยกับ US ดอลลาร์ เหมือนไทยกับยูโร ไทยกับเยน ไทยกับวอน ไทยกับดอง อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม มันก็จะอยู่ในเรทราคาที่เป็นไปตามกลไกตลาดโลก ความน่าเชื่อถือ ภาวะเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆ นะครับผม ขอบคุณในการรับชม ขอบคุณในการติดตาม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ